ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหยกมีผลิตภัณฑ์ที่จะมารีวิวให้กับทุกคนอีกแล้วนะคะหยกยังคิดเลยนะว่ายุคนี้ต้องสตรองเท่านั้นถึงจะอยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็น PM สองจุดห้า ไม่ว่าจะเป็นไวรัสโคโรนาไวรัสถูกไหมเราจะต้องแข็งแกร่งขนาดไหนหรอถึงจะอยู่รอดในยุคนี้แต่วันนี้นะคะหยกบอกเลยว่าเรามีตัวช่วยแล้ว เราไม่ต้องกลัวแล้วจ้านะคะ ก็คือตัวนี้เลย GammaX ตัวนี้คือเป็น must have item จริงๆนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นและส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ซึ่งหยกมองว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราสวมแมสก็จริง เราล้างมือบ่อยก็จริง เรา social distancing ก็จริง แต่ถ้าเกิดภูมิร่างกายเราอะมันต่ำทำงานไม่ดี เราก็จะติดเชื้อง่ายนะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ เอาจริงๆนะ ถ้าเราภูมิร่างกายดีอะเราติดเชื้อแล้ว ถ้าเราแข็งแรงนะคะ เชื้อนั้นนะมันก็หลุดออกไปอยู่ดีอะไม่สามารถอยู่ในร่างกายเราได้นาน ซึ่งตัวนี้เลยค่ะ ตอบโจทย์มากนะคะ เขามีส่วนผสมนะคะที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ล้างหลอดเลือด แล้วก็ช่วยในการบำรุงร่างกายเนี่ยกว่า สิบสาม ชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันจมูกข้าวที่นำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ อุดมไปด้วยวิตามิน อี และสารแกมมาออริซานอลนะคะ แล้วก็น้ำมันงา น้ำมันงาขี้ม่อน ตรงนี้ค่ะช่วยในการล้างหลอดเลือด ลดไขมันและคอเลสเตอรอล และกลุ่มของเห็ด ห้า ชนิด บำรุงร่างกาย เสริมกำลัง เพิ่มภูมิคุ้มกัน และเป็นยาอายุวัฒนะด้วยค่ะ ก็จะมีผงเห็ดชิตาเกะ ผงเห็ดยามาบูชิตาเกะ ผงเห็ดไมตาเกะ เห็ดหลินจือ และถั่งเช่าค่ะ มากไปกว่านั้นนะคะ ส่วนผสมพรีเมียมมากเลยก็คือรากโสม ช่วยบำรุงร่างกาย เสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยคลายเครียดด้วยค่ะ และก็มีโคเอนไซม์ คิว สิบ ที่เพิ่มพลังงานในระดับเซลล์ เป็นสาร antioxidant ที่ละลายในไขมัน ช่วยในเรื่องของการทำงานของหัวใจ ผงเหง้าขิง ช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่น ผงใบอ่อนและยอดอ่อนพลูคาว ช่วยต้านเชื้อไวรัส ตัวสุดท้าย ตัวสำคัญเลยนะคะ ก็คือยีสต์เบต้ากลูแคน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้ค่ะ เปรียบเสมือนเป็นอาหารเลี้ยงเม็ดเลือดขาวเลย ทำให้เม็ดเลือดขาวหรือภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานได้แบบดีเยี่ยมเลยอันนี้คือหยกก็ไปอ่านงานวิจัยเพิ่มเติมมาเนาะ เกี่ยวกับเบต้ากลูแคนเนี่ยแหละ เขาเป็นสารที่ช่วยในเรื่องระบบภูมิคุ้มกันได้ดีมาก ส่วนตัวหยกเนี่ยนะคะ ทานมาได้หกวันแล้วแบบประทับใจมาก เพราะว่าปกติแล้วหยกจะเป็นคนที่ป่วยง่าย ปีหนึ่งต้องมีแล้ว สี่ห้ารอบ เออ พอป่วยเสร็จแล้วต้องใช้เวลาในการกว่าจะหายเป็นไข้หวัดเนี่ย ประมาณ สาม อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือนเลยนะ แต่ว่าตั้งแต่กินตัว GammaX เนี่ยมาได้ หก วันเนาะ มีวันหนึ่งคือหยกอะเหมือนจะป่วยแล้ว เหมือนเริ่มมีอาการอะ แต่ว่าพออีกวันหนึ่งนอนหลับไปตื่นมาแล้วมันหายไปเลยอะ ไม่มีอาการ แล้วก็น้องสาวหยกอะค่ะ ที่เขาเป็นภูมิแพ้ เจอ PM สองจุดห้า เนาะก็คือตาบวมเลยหยกก็ให้เขากินตัว GammaX เนี่ยเช้า หนึ่ง เม็ดเย็น หนึ่ง เม็ดคือตื่นขึ้นมาแล้วยุบเลยค่ะ จะบอกว่า หนึ่ง กล่องอะค่ะ หนึ่ง กระปุกเนี่ยเขามี สามสิบ แคปซูลนะคะ ทานง่ายมากเลย เพราะว่าเขาเป็น soft gelatin แคปซูลค่ะ แคปซูลนิ่มแบบนี้นะคะกลืนง่ายค่ะ ทานแค่วันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดเท่านั้น ถ้าเกิดบำรุงร่างกายนะคะ แบบต่อเนื่องก็ทานวันละ หนึ่ง เม็ดนะคะ ก่อนอาหารเช้า แต่ถ้าเกิดเราเริ่มมีอาการและน้ำมูกมา เริ่มมีผื่นแพ้ เริ่มมีคันตาคันผิวนะคะ เราสามารถบำรุงได้แบบเต็มที่เลยเช้า หนึ่ง เม็ดเย็น หนึ่ง เม็ดค่ะ และแอบบอกนิดนึงนะ คือหยกชอบตรงที่ว่านอกจากบำรุงร่างกายแล้วเนี่ยเขาทำให้ผิวอะชุ่มชื้นขึ้นด้วย เพราะว่าเขาเป็นสูตรน้ำมันทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นไปด้วยค่ะ ตัวนี้ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาตัวช่วยในการเพิ่มภูมิคุ้มกันในช่วงนี้นะคะสำคัญมากเลยแล้วก็บำรุงร่างกายด้วยทำให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้น ช่วยในเรื่องของระบบหลอดเลือดนะคะ หรือแม้กระทั่งคุณผู้ชายก็สามารถทานได้นะคะ ก็จะดีมากๆแข็งแรงมากๆเลยค่ะ ก็สามารถหาซื้อ GammaX เนี่ยได้จากตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ หรือตามเพจ Facebook ลองพิมพ์คำว่า GammaX เลยก็ได้ หรือจะที่ ไลน์ แอดก็ได้นะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งลิงก์ ไลน์ แอดไว้เผื่อว่าใครสนใจก็สามารถทักไปหาซื้อได้ตามสะดวกเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะหยกก็ลาไปก่อนนะคะกับ GammaX ค่ะ และเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ